ข้อดีและข้อจำกัดของ R&D คืออะไร ข้อดีที่มีความชัดเจนของการวิจัยและพัฒนา R&D คือ เป็นการดำเนินการวิจัยเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์นวัตกรรม ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาองค์กรและประเทศชาติเลยก็ว่าได้ ประเทศใดที่ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการวิจัยและพัฒนา และสร้างผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ ประเทศนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมหรือสินค้าในการส่งออก สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศได้ และก็จะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจในเรื่องนั้นๆ มีอำนาจการต่อรองในหลายๆ เรื่อง นำมาซึ่งการอยู่ดีกินดีของประชากรในประเทศนั้น ส่วนข้อจำกัดของการวิจัยและพัฒนาคืออาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน และการที่จะดำเนินการวิจัยได้อย่างมีคุณภาพจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะระเบียบวิธีวิจัยประเภทต่างๆ เพราะในบางครั้งอาจจะต้องประยุกต์ใช้การวิจัยหลากหลายประเภทในแต่ละระยะ นอกจากนั้นนักวิจัยควรมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ เป็นอย่างดี และมีความคิดสร้างสรรค์สามารถสร้างความแตกต่างและดีกว่าผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่มีอยู่เดิมได้ ดังนั้นในองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆ มักจะมีการทำวิจัยที่เป็นทีม มีนักวิจัยหลายคน มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย มีมุมมองต่างๆ ที่จะสามารถทำให้การออกแบบวางแผนการวิจัยมีความรัดกุม และมีความสุ่มเสี่ยงในการเกิดความคลาดเคลื่อนน้อยลง